ฝนตกจนจน ไอ้ไปนั่งสนต้นกล้วยเก่าคอยทาง คอยหาเจ้าจนฝนจาง จนฟ้าสว่างยังบ่มาหา ชาย ฝนตกแต่ปีกลายน้ำตาพัดไหลซึมฮอดปีนี้ น้องเอ๋ยเจ้าสั่งบ่ใยดีไปแล้วมิดกีลีลืมคนที่มันมา ลืมห่มใบตองงอนที่เคยหลบซ่อนเหียงชาย พบคนรวยเจ้าก็เลยลืมอายหักสิ้นสลาย ไปกับสายฝนพรำ
ครับก็ผ่านไปการทดสอบเสียงชุดนี้ครับ ชุดนี้ครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบเบสแบบแรงๆ ชอบกลางแบบใสๆแบบฟังในบ้านครับ แนะนำเลยชุดนี้ครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ นี่ครับเบสเราก็จัดให้ สิบแปด นิ้วไปหนึ่งใบครับผมครับทำไมใช้ สิบแปด นิ้วครับ สิบแปด นิ้วข้อดีคือเวลาเราเปิดครับผมเสียงจะไม่แตกจะไม่ดังก๊อกๆอยู่ในดอก เราก็จัด สิบแปด นิ้วมาติดให้สำหรับชุดนี้ครับ พร้อมด้วยครับเสียงกลาง สี่ นิ้วทั้งหมด สอง ตู้ครับ ใน หนึ่ง ตู้จะมีทั้งหมด สี่ ดอกเลยนะครับสำหรับชุดนี้ครับผมครับ พร้อมด้วยขาตั้งไปด้วยครับดีลูกค้าซื้อไปสามารถตั้งแบบนี้ได้เลยครับผมชุดนี้เขาเรียกว่าสองคูณหนึ่งเบสหนึ่งกลางสองสำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วยอุปกรณ์พิเศษหนึ่งตัวครับ Power Mix ครับเหมาะสำหรับใครที่ใช้ไปเลยครับเพิ่งอยากมีเครื่องเสียงใหม่ๆครับผมแนะนำชุดนี้ไปใช้ก่อนนะครับผมครับเพราะว่าครับ Power Mix ตัวนี้ใช้ง่ายมากครับผมไปถึงลูกค้าเสียบแค่สายตู้เข้าก็ดังแล้วครับผมครับใน mix มีเวอร์ชันครบบลูทูธ อี คิว ครับ Echo มีใน mix ทุกอย่างทดสอบแบบนี้ครับไปถึงก็สามารถใช้งานได้เลยสำหรับชุดนี้ครับผมชุดนี้ครับก็สำหรับเหมาะสำหรับลูกค้าทางไกลครับไม่มีเวลาบริษัทครับก็สามารถสั่งชุดนี้ได้เลยครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเบสสิบแปด นิ้วกลางสิบนิ้วรับรองว่าที่เด็ดแน่นอนครับผมคุณครับผม
คิดถึงการดา เมื่อตอนที่ป่าพวมเงาฝน ฟ้าแลบเหลี่ยมอยู่เบื้องบน แต่ว่าหัวใจคนคอยน้องสุดมองช้ำ ฟ้าห้องครืนครืนเหมือนเสียงสะอื้นเอิ้นหางามคำ ฟ้าเอ่ยฟ้า เจ้าห้องหำอายแห่งคิดอำลำนำแต่แม่ชมยง ขอวอนฟ้า เจ้าห้องส่งไปบอกนวลอนงแฟนอาย กลับคืนมา